เรามาพบกันแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวสารของทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ ช่อง Fantasy แปดร้อย แล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ เรามาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับของนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ ที่ว่ากันว่ามีอิทธิพลมากในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วเจอร์เกนคล็อปเองยังเก็บเขาเอาไว้อยู่ข้างกาย เพราะต้องการใช้งานเขาในรูปแบบอื่นๆด้วยเหมือนกัน นักเตะคนที่พูดถึงคนนี้ก็คือเจมส์มิลเนอร์นะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเจมส์มิลเนอร์ตอนนี้อายุกันก็ถึงประมาณ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับใครหลายคนบอกว่าโหจะเก็บไว้ทำไมนี่คือความผิดพลาดนะครับไม่ยอมซื้อตัวผู้เล่นแก่เกินแกงไปแล้วเคยบอกแล้วนะครับว่าเจมส์มิลเนอร์นั้นรู้ตัวเองมาตลอดนะครับว่าตัวเองนั้นมีศักยภาพเหลืออยู่แค่ไหนเขาเป็นได้แค่ตัว standby แต่ที่เราเห็นเขาลงสนามกันบ่อยครั้งในระยะหลังนั่นก็เพราะว่าทีมมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับเจมส์มิลเนอร์เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทางด้านเจอร์เกนคล็อปชอบมากนะครับชอบทั้งนิสัยชอบการวางตัวการแสดงออกถึงการเป็นนักเตะมืออาชีพอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเขาจึงมีอภิสิทธิ์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์ในห้องแต่งตัวการในสนามซ้อมอะไรเจมส์มิลเนอร์สามารถจะทำในสิ่งที่นอกเหนือจากคนอื่นได้ แต่เชื่อไหมครับว่าเขาไม่ทำสิ่งหนึ่งที่เจมส์มิลเนอร์ทำตรงกันข้ามเลยก็คือเขายึดตามแบบนะครับให้กับรุ่นน้องดูทั้งหมดนะครับว่าแม้ว่าเขาจะมีอภิสิทธิ์ต่างๆในทีมนะครับแต่เขาเลือกที่จะปฏิบัติตามทุกๆคน ที่พิเศษไปกว่านั้นนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เจมส์มิลเนอร์นั้นมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น เขาเองไม่ได้หยุดรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพียงอย่างเดียวนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ทีมนะครับเดินทางออกไปเล่นเป็นทีมเยือนเจมส์มิลเนอร์มักจะขออนุญาตทางด้านเจอร์เกนคล็อปนะครับติดทีมไปด้วยขอไปอยู่ในห้องแต่งตัวกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็พยายามจะสืบถามนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆนานานะครับกับทางด้านทีมงานสตาฟโค้ชและอย่างนี้จะไปหาที่ไหนนะครับนักเตะแบบนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับเราจำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บนักเตะแบบนี้เอาไว้ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางด้านเจอร์เกนคล็อปมองบุคลิกมองมุมมองต่างๆของทางด้านเจมส์มิลเนอร์ อาจจะถูกใส่เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานของสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับพูดตรงนี้อาจจะทำให้หลายๆคนเกิดความสงสัยว่าเป็นไปได้หรือเปล่าประสบการณ์นะครับเจมส์มิลเนอร์นั้นลงสนามในพรีเมียร์ลีก หรือทุกรายการตลอดอาชีพเขามาประมาณ แปดร้อย กว่านัดแล้วนะครับเฉพาะกับลิเวอร์พูลเจมส์มิลเนอร์ก็ลงสนามไป สองร้อยเก้าสิบแปด เกมแล้วเกือบจะ สามร้อย นัดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่เขาอยู่นานและเกิดความผูกพันขึ้นนะครับประโยชน์ ของเขาอาจจะลดน้อยถอยลงไปนะครับในแง่ของอาทางด้าน เกมการแข่งขัน ฟอร์มการเล่น แต่อย่าลืมนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจมส์มิลเนอร์แม้จะโชว์ผลงานไม่ดี แต่ถ้าไม่มีเขาอยู่ในทีมมันก็ไม่มีตัวเลือกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมองนะครับมองในจุดที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการที่จะวางตัวมิลเนอร์นะครับในเรื่องของการลงสนามก็เป็นการเก็บเอาไว้เพื่อเป็น standby จริงๆ เพราะว่ามิลเนอร์นั้นสามารถที่จะลงไปทดแทนเพื่อนได้ แม้ว่าปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะในฤดูกาลล่าสุดนั้น เราได้เห็นว่าเจมส์มิลเนอร์อาจจะมีผลงานที่ลดระดับลงไปอย่างชัดเจนก็ตามแต่ แต่ก็เอาละครับประโยชน์จริงๆนะครับที่เจมส์มิลเนอร์จะกำลังจะถูกใช้งานนั่นคือเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาต้องการจะถ่ายทอดให้กับนักเตะรุ่นใหม่ๆของลิเวอร์พูลต่อมานะครับ ถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นถึงสตาฟโค้ชในหนึ่งในทีมงานของทางด้านเจอร์เกนคล็อปก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจกันว่า เพราะอะไรถึงต้องต้องมีเจมส์มิลเนอร์ลงสนาม เพราะอะไรเจมส์มิลเนอร์ถึงได้รับการต่อสัญญา แล้วก็เล่นไม่ดียังจะเอาลงสนามไปทำไม มันมีเหตุผลทุกอย่างของมันอยู่ในตัวประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวเดอะคล็อปทุกคนใจเย็นๆ แล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่ตอนนี้ทางด้านเจอร์เกนคล็อปกำลังทำอยู่แล้วกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เจมส์มิลเนอร์ทำเขาต้องการให้สโมสรไปได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคนนะครับ แล้วทุกคนจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก Fantasy แปดร้อย สวัสดีครับ